เกิดอะไรขึ้นกับคลิปวิดีโอนี้ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงค่ะพี่น้องเอิ้นว่า FC แฟนคลับหลายคนได้เห็นแล้วกะนี่ล่ะพากันแห่เข้าไปชื่นชมอุ๋งอิ๋งกันรัวๆเป็นหยังคือว่าจังสันสำหรับคลิปที่ได้ขึ้น FC แฟนคลับได้เบิ่งเมื่อข้างต้นนะคะก็เป็นคลิปตอนสมัยน้องตอนน้อยๆวันทอตอนที่น้องยังผมสั้นนะคะ นี่ล่ะเฮา ก็บ่รู้ด้วยซ้ำเนาะพี่น้องเนาะว่าตั้งแต่ตอนน้อยๆนี่อุ๋งอิ๋งน้องไปร้องเพลงอยู่ไสแน่นะคะก็ต้องขอบคุณคลิปวิดีโอนะคะจากหลากหลายท่านหลากหลายคนนำที่ว่าได้มีการถ่ายแล้วก็เอามาลงวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะแอดมินได้เห็นคลิปนี้แล้วก็รู้สึกว่าเอออุ๋งอิ๋งน้องสู้อีหลีเด้นะคะ เพราะว่าหลายคนนี่พากันได้เว้าต่อๆปากกันมาเนาะพี่น้องเนาะว่า เด็กน้อยผู้นี้นี่สู้ไปร้องเพลงตามหมองหันตามหมองนี้คือว่าผู้ใดจ้างไปร้องไสน้องก็ไปร้องเบิดจังซี่แหมค่ะพี่น้องสำหรับคนที่แบบจ้องอคติอุ๋งอิ๋งจังซี่เชื่อว่าเพิ่นบ่เชื่อดอกค่ะพี่น้องนะคะว่าอุ๋งอิ๋งน้องสิไปร้องเพลงตามหมองหันหมองนี้ผู้ใดจ้างไปร้องไสน้องก็ไปร้องเบิดเชื่อว่าคนกลุ่มนี้นี่บ่เชื่อดอกค่ะพี่น้องคันบ่ได้เห็นคลิปนะคะแล้วนี่ล่ะก็ต้องขอขอบคุณคลิปนะคะจากFC แฟนคลับนำมันเถาะเนาะพี่น้องเนาะที่ว่านี่ล่ะได้มีการ ถ่ายไว้เนาะพี่น้องเนาะคันเฮาบ่ได้เห็นคลิปนี้เฮาก็คือสิบ่รู้ดอกค่ะพี่น้องว่าอุ๋งอิ๋งน้องสู้ขนาดไหนนะคะแล้วคลิปที่ได้ขึ้นให้ FC แฟนคลับได้เบิ่งข้างต้นค่ะพี่น้องก็เป็นคลิปที่น้องเหมือนกับว่าสิไปร้องอยู่กลางชุมชนค่ะพี่น้องก็บ่รู้ละว่าเป็นงานอีหยังแต่เหมือนกับว่ามีฮอดแดนเซอร์ค่ะพี่น้องแดนเซอร์ก็อายุไล่เลี่ยกับอุ๋งอิ๋งนี่ล่ะนะคะและอุ๋งอิ๋งน้องก็ใส่ชุดนักเรียนไปร้องวันเถาะนะคะก็เป็นผมสั้นเนาะพี่น้องเนาะอุ๋งอิ๋งคือว่าพรสวรรค์นี่มีมาตั้งแต่เด็กน้อยพุ่นนี่ค่ะพี่น้องเสียงดีตั้งแต่น้อยวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็นี่ล่ะได้มีการร้องเพลงขอใจเธอแลกเบอร์โทรบ่นะคะตามที่ได้ฟังจากคลิปข้างต้นนะคะ แล้วนี่ล่ะแอดมินได้ เข้าไปฟังค่ะพี่น้องอุ๋งอิ๋งนี่เสียงดีนะคะเสียงดีมากๆเลยวันเถาะคือว่าแบบ เสียงของน้องแบบสิพุ่งสิก้องกังวานจังซี่แหมนะคะแล้ว สำหรับ คนที่ได้มีการถ่ายพี่น้องเพิ่นได้มีการถ่ายเอาบรรยากาศรอบๆนำมันเถาะเนาะพี่น้องเนาะนะคะแล้วคนนี่มาหุ่มหลายคักค่ะพี่น้อง แอดมินคิดพ้อตอนปัจจุบันเลย จากอดีตมาถึงปัจจุบัน ภาพนี้ก็ยังคงคือเก่าจั่งซี้แหมค่ะพี่น้อง คือว่ามีคนไปหุ้มเบิ่งอุ๋งอิ๋งร้องจั่งซี้แหมนะคะ ปัจจุบันนี้ก็เป็นคือกันค่ะพี่น้อง FC แฟนคลับหลายคนก็พากันมักไปหุ้มเบิ่งอุ๋งอิ๋ง ว่าน้องสิไปเฮ็ดอิหยังจั่งซี้แม่นบ่ล่ะเอานะคะ ตอนตะกี้นี่นะคะ นี่ล่ะคนก็พากันมาหุ้มมารุมมาเบิ่งอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะ โอ้โห คือว่าสำหรับเด็กน้อยผู้นี้นี่ของแท้มาตั้งแต่น้อยๆ แล้วเนาะพี่น้องเนาะ เอานี่ล่ะ FC แฟนคลับหลายคนก็พากันแห่คอมเมนต์กันรัวๆ นะคะ นี่ ผู้นี้บอกว่าอุ๋งอิ๋งนี่ของแท้มาแต่โดนแล้ว พันนะพี่น้อง ผู้นี้บอกว่าน่ารักมากลูกสาวนะคะ นี่ผู้นี้บอกว่านี่อุ๋งอิ๋งสู้มากๆ นะคะ นั่นนะคะพี่น้อง สำหรับ FC แฟนคลับนะคะ เชื่อว่าได้เห็นคลิปนี้แล้วบางคนอาจสิถึงกับขนาดที่ว่าน้ำตาไหลเนาะพี่น้องเนาะ บ่แม่นเพียงแค่คลิปนี้เด้ค่ะพี่น้อง มีอีกหลายคลิปมากๆ นะคะ เฮาก็ได้เห็นตามสื่อต่างๆ เนาะพี่น้องเนาะ ก็ได้มีการนี่ล่ะทยอยหลุดออกมาวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะ อย่างคลิปนี้ล่ะ แอดมินได้เห็นแล้วก็อดที่สิเซฟแล้วก็เอามาเว้าสู่พี่น้องฟังบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ เอาก็ถือว่าเป็นคลิปน่ารักน่ารักนะคะ จากเด็กน้อยตาดำๆ ผู้หนึ่งค่ะพี่น้องนะคะ ที่นี่ล่ะใช้เสียงของเจ้าของในการร้องเพลงทำมาหากินเนาะพี่น้องเนาะ แล้วเฮาก็สิสังเกตเห็นพี่น้องก็คืออุ๋งอิ๋งน้องเต็มที่กับทุกงานมากๆ บ่ว่าน้องสิไปทำการแสดงอยู่ไสจั่งซี้นะคะ อุ๋งอิ๋งคือว่าเต็มที่มากๆ เนาะพี่น้องเนาะ แล้วนี่ล่ะเฮาได้เห็นคลิปนี้ก็รู้เลยพี่น้องว่าอุ๋งอิ๋งน้องสู้ตั้งแต่น้อยอีหลีนะคะ สู้ตั้งแต่น้อยจนเฒ่าซุมื้อนี้ก็ยังสู้อยู่คือเก่าพี่น้อง ถึงแม้ว่าตอนนี้เป็นซูเปอร์สตาร์ดังแล้ว นั่นล่ะค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปวิดีโอที่หลายคนได้เห็น FC แฟนคลับหลายคนมีความคิดเห็นว่าจั่งใดก็ลองคอมเมนต์มาเว้ามาจากันได้เนาะพี่น้องเนาะ รู้เลยนะคะว่าสำหรับเด็กน้อยผู้นี้นี่สู้มาตั้งแต่น้อยอีหลีเนาะพี่น้องเนาะนะคะ นี่ล่ะหลายคนก็บอกว่าอุ๋งอิ๋งของแท้มาตั้งแต่โดนแล้วนะคะ นี่ล่ะได้เห็นมีหลายคนแบบมาหุ้ม มารุม มาเบิ่งน้องจั่งซี้แหมนะคะ คือว่าแบบพากันเอ็นดูอุ๋งอิ๋งวันเถาะ ผู้น้อยๆ นี่แต่ว่าเป็นหยังเสียงคือดีขนาดนี้จั่งซี้แหมค่ะพี่น้อง แล้วเฒ่าซุมื้อนี้นี่เอิ้นว่า FC แฟนคลับหลายคนก็ยังเงิดอยู่ ผู้น้อยๆ นี่แต่ว่าเสียงส่ำสร้างพันนะพี่น้อง เอา นั่นล่ะนะคะ แล้วสำหรับในมื้อนี้เป็นจั่งใดแน่ค่ะพี่น้อง สำหรับในวันนี้นะคะ ทางด้านแม่หน่อยนะคะ ได้มีการเอาต้นไม้นะคะ ต้นไม้มงคลวันเถาะเอามาลงนะคะ อยู่ที่บ้านอุ๋งอิ๋ง อาณาจักรอุ๋งอิ๋งนั่นล่ะนะคะ สำหรับต้นไม้มงคลสองต้นค่ะพี่น้องนะคะ ต้นแรกนี่สิชื่อว่า ต้นแสงนะคะ ที่ว่าหลายคนอาจสิเอิ้นว่าเป็นต้นชุมแสงวันเถาะนะคะ แล้วสำหรับนะคะ ต้นที่สองพี่น้อง ต้นที่สองนี่สิเป็นต้นชื่อว่าต้นจิกน้ำพะนะพี่น้อง หรือว่าคนอีสานนี่สิเอิ้นว่าเป็นต้นกระโดนน้ำนะคะ แต่ว่าคันคนไทยนี่สิเอิ้นว่าเป็นต้นจิกน้ำ บางคนบอกว่านี่ล่ะ สำหรับต้นนี้ก็หมายถึงว่าจิกเงินจิกทองเนาะพี่น้องเนาะ เอากะนั่นล่ะค่ะพี่น้อง ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆ วันเถาะนะคะ แม่น้อยกะนี่ล่ะ หาแนวมงคลนะคะ เข้ามาอยู่ในบ้านเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็เชื่อว่าสำหรับต้นไม้สองต้นนี้นะคะ พอได้มาอยู่ในบริเวณบ้านอุ๋งอิ๋งแล้วนะคะ ก็สินี่ล่ะ ขนเงินทองเข้ามาเนาะพี่น้องเนาะ เอานั่นล่ะค่ะพี่น้อง สำหรับในมื้อนี้นะคะ ทาง FC แฟนคลับหลายคนพี่น้อง ว่ากันว่าพากันแห่ส่องป้ายทะเบียนรถนะคะ ป้ายทะเบียนรถที่ว่าได้มีการขนต้นไม้เข้ามาแหม มื้อนี้นี่ก็วันที่ 30 มื้ออื่นนี่วันที่ 1 แม่นบ่ค่ะพี่น้อง FC แฟนคลับหลายคนก็พากันแห่ส่องป้ายทะเบียนรถนะคะ เอิ้นว่าสวยงามมากๆ ค่ะพี่น้อง สำหรับเลขลงท้ายนี่นะคะ ก็สิเป็น 47 กับ 37 พี่น้อง แต่ว่าแม่น้อยบอกว่าสิออก 67 นะคะ เอากะนั่นล่ะค่ะพี่น้อง ก็ถือว่าเป็นแนวทางให้ FC แฟนคลับเนาะพี่น้องเนาะ นั่นล่ะค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปวิดีโอนะคะ คลิปนี้เชื่อว่าหลายคนนี่ได้เห็นแล้วต้องแบบน้ำตาไหลอย่างแน่นอนเนาะพี่น้องเนาะ อุ๋งอิ๋งเด็กน้อยคนนี้นี่สู้มาตั้งแต่น้อยๆ พุ้นล่ะนะคะ นี่ล่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็ยังสู้คือเก่า มื้อนี้ว่ากันว่าแล่นงานหลายงานส่ำแน่ค่ะพี่น้อง มื้อนี้เหมือนกับว่าสิเป็นวันเดินทางนะคะ สำหรับมื้อนี้ช่วงประมาณบ่ายๆ ค่ะพี่น้องนะ อุ๋งอิ๋งน้องก็ไปมินิคอนเสิร์ตนะคะ กับทางลูกทุ่งเน็ตเวิร์กค่ะพี่น้องนะคะ แล้วในขณะนี้นี่นะคะ เวลาเริ่มตั้งแต่ 4 โมงแลงมานี่ค่ะพี่น้อง ก็ไปร่วมงานกับทางเถ้าแก่น้อย มื้อนี้นี่น่าจะมีสองงานนี่ล่ะค่ะพี่น้อง แล้วมื้อนี้นี่ก็เป็นมื้อเดินทางของสาวน้อยเพชรบ้านแพงบ่ อันนี้ก็บ่แน่ใจคือกันเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็มื้ออื่นก็มีคิวการคิวงาน ทำการแสดงในรูปแบบเต็มวงเหมือนเดิมเนาะพี่น้องเนาะ เอากะนี่ล่ะ เด็กน้อยผู้นี้นี่สู้อีหลี อดทน วันเถาะก็เป็นกำลังใจให้สำหรับอุ๋งอิ๋งนำนะคะ นั่นล่ะค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ ขอจบไปส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ ก็เข้ามาสวัสดีค่ะ